กราบสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านด้วยละกันนะฮะผมสำหรับวันนี้นะฮะผมพามาดูนะฮะผมเป็นงานที่สองแล้วกับเครื่องใหม่ของนายห้างเสวตสีเลี้ยงนะฮะผม กับทีมงานซีกรมนะฮะ ซอโซ่สระอีนะครับผมกอไก่รอเรือสระอุมอม้านะครับผมอ่านว่าซีกรมเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เป็นงานขาวดำนะครับเป็นงานที่สองของเขาแล้วนะครับผม ไม่ยิ่งใหญ่แต่ยิ่งนานนะครับผม ไปเดี๋ยวผมพาไปดูกัน ฮะ
มาช่วยการนายเนย ว่าไงเนี่ยแม่เอาจันละ สโรละนายเนยบ้านเมียงบ้านอาพัล โอ้ยสนองบางโอ้ยนายเนยโอ้ยบันดาบดึงอาสานี โมเว้ยปุบเลีย โมเนอไม่เอาบางปูนเรื่องกันเนี่ยเรื่องอยู่บนจุกกันเนี่ย เชิญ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  ลำไรอยู่เนยมาปลุกคงนายอยู่เนยจี้ชมเนยเอ้ยมาข้างระบอง ลำไร
นะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ คัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
สาธุกาสมพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้แล้วกันนะครับผมฝากไว้ด้วยกับสุรชัยซาวด้วยแล้วกันนะครับผม
สุราเมรยมัชฌปมาสถานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มีงานครั้งใดอย่าลืมนะครับผมกับสุรชัยซาวเด้อ เบอร์โทรที่ผมฝากไว้ด้านล่างนะครับคลิปนะครับ ท่านใดที่อยากติดต่องานนะครับผม
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเลนะสุคะติงยันติ
ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
สิเล
สำหรับงานนี้ก็เป็นงานที่2ของแกแล้วนะครับผมกับทีมงานซีกรมนะฮะผมฝากไว้ด้วยแล้วกันกับทีมงานซีกรมนะครับที่ตั้งทีมงานของนายห้างสเวตซีเลี้ยงนะครับผมก็ตั้งอยู่ นะครับผมบ้านโคกฟานนะครับผมหมู่ 12ตำบลสวายจีกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับใกล้ๆนะครับติดต่อมาได้ไปได้หมดนะครับผมถ้าว่างนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันฝากทีมงานซีกรมไว้ด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยกับช่องบดินทร์ อินคาครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกัน ขอกล่าวคำว่าจุงกะสวัสดีครับ